สวัสดีค่ะ ด่วนด่วนค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงมีข่าวด่วนข่าวดีข่าวเด็ด เลขลับ งวดก่อนบ่ได้ลงเนาะค่ะ ไม่ได้ลง งวดก่อนบ่ได้ลงให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เก้าสามห้า ดัง ระเบิดระเบิด นะคะ เก้าสามห้า เก้าสามห้า ค่ะ นี่ค่ะ เก้าสามห้า มันออก สามห้าเก้า เนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาแล้วค่ะ มาแล้ว ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะงวดก่อนบ่ได้นำเสนอ มันเดือนหรือช่องใดช่องอื่นเพิ่นก็นำเสนอเนาะค่ะงวดนี้คือมาด่วนมาเร็วแถวนี้ซุงวดบ่ได้มาเร็วเนาะ เจ๊แดงบ่ได้นำเสมองวดนี้ขอนำเสนอเนาะค่ะเนาะ ลับวงในงวดก่อนเจ๊แดงบ่ได้ลงอีหลีละมั้ง เนาะ งวดนี้งวดก่อน ขอโทษขออภัยบ่ได้ลง ว่างวดก่อนมันบ่ถูกหรือประมาณนั้นล่ะมันบ่ถูกก็เลยบ่ลงงวดมันถูกเพิ่นบ่ลงสิล่ะบ่ตามทุกงวดทุกงวดเนาะ เจ๊แดงใส่เสื้ออุ้ย ใส่เสื้อคลุม เสื้อคลุม แต่งตัวบ่เรียบร้อย ใส่ชุดห้าไหว้สายเดียว ก็เลยเสื้อมาคลุม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมมีสินค้ามานำเสนอคือเก่าครีมแถมลอตเตอรี่คือเก่าเนาะค่ะช่องเจ๊แดงเฮ้ยน่าเบื่อขายแต่ของติ สิสิให้เจ๊แดงเฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> มันจังว่าสิบนาทีเหรอ สิให้เฮ็ดจั่งใดนอกจากขายใครยังดีนี่มีมีครีมมาขายท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ สิไปเบิ่งท้องนา งวดหน้าสิไป สายทุ่งนาให้เบิ่งก็ร้อนซะเหลือเกินบ่ได้ดอกนานี่ต้องเป็นนาดำนา ต้องเป็นนาเกี่ยวข้าวพอไปสายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ถ้าสายตอนนี้ท่านผู้ชมแฮ่งร้อนแฮ่งสิร้อนตื่มค่ะแดดเปรี้ยงๆไร่นาก็แห้งๆเนาะค่ะสวนผักก็แห้งๆมีแต่แนวแห้งๆ <laughs> แต่หน้าแล้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เกิด อยู่ไทยก็มีสามฤดูกาลหน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ หน้าหนาวเนี่ยก็ไปไวๆปีนี้จะบ่ค่อยหนาว ปีกายนี่หนาว หนาวอยู่ปีนี้บ่หนาวหนาวนิดเดียวบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาวบ่ได้เด้อเสื้อกันหนาวน่ะซื้อ ก็มาบ่สมซื้อดอกบ่ได้ใส่เนาะค่ะ ใส่มื้อสองมื้อหนึ่งบ่คุ้มค่าต่อไปนี้เสื้อกันหนาวน่าจะบ่ได้ขายนะคะ เสื้อฮาวาย ใส่ชุดฮาวายก็บ่ได้ผู้เฒ่าเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เฒ่าแล้วใส่เสื้อมักแลงเท่านั้นล่ะบัดนี้ ต่อไปใส่เสื้อมักแลงถ่ายอาทิตย์ก็บ่สุภาพเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงใส่ตลอดเด้อเสื้อมักแลง เสื้อคอน้อยๆบัดนี้ก็ห่มเนาะ เออซุมื้อนี้ก็บ่กล้าใส่โชว์ค่ะ บ่กล้าใส่โชว์ เพราะอิหยัง มันมัน ใส่ไปแล้วมันขาว ใส่ไปแล้วมันขาวคนมอง เฒ่าแล้ว มันแดดมันใส่บ่ได้ สามห้า เก้าสามห้า มางวดนี้สิตัวใด เบิ่งกันเลยเนาะจังขายสินค้า เอา เอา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  สิเบิ่งจั่งใดค่ะ ดูยังไง เห็นบ่ค่ะ ส่องเบิ่งใกล้ เอ้า หน้าจอ บังหน้าเจ๊แดงโลด เอ้า เก้าห้าหกค่ะท่านผู้ชม เก้าห้าหก ห้าก็สำคัญค่ะเจ้าว่านั่นน่ะ งวดนี้ห้าสำคัญค่ะ ห้าสำคัญห้ายังไม่หนีเพิ่นบอกนะ เขาเจ้าย้านมาหาเก้าตัวเก่าพุ่นเด้ค่ะท่านผู้ชม นะ ย้านมาหาเก้าตัวเก่าพุ่นดิห้าก็สำคัญเพิ่นบอกว่าน่ะเนาะ นี่ค่ะ ห้าสำคัญมากงวดนี้นะคะหวยสัญจรอะไรก็เป็นได้เก้าห้าห้าเก้าอาจมาเหมือนเดิมเขาเจ้าว่าน่ะหาหกหาเก้าซื้อได้เลยค่ะเพิ่นว่าน่ะ แต่หกเก้าเนี่ยมันจะเป็นเลขดับเขาเจ้าว่าเป็นตัวเด่นคือกันหกเก้า แต่ว่ามันเป็นเลขดับสายแข็งของเจ๊แดงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงวด ว่าสิมาด่าเจ๊แดงซะละคันออกหกเก้าเนาะ ได้ยินมาเฮาก็บอกต่อซะละบ่ได้สิ้นเปลืองงบประมาณเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงเอาหวยเจ๊แดงมานำเสนอ ได้สูตรเด็ดสูตรลับสูตรดีมาแล้วคิดค้นสูตรเข้า บ่อยมาให้ท่านผู้ชมแล้วต้องตามทุกคลิป เจ๊แดงก็ เนาะ จัดไว้แล้วค่ะทำไว้แล้วแล้วก็จัดไว้แล้วด้วยเนาะ เข้าบ่อยๆถึงจะสิบงวดถูกห้างวดก็ไม่เป็นไรถูกแล้วมันคุ้มค่าไม่ต้องมองสนเลขของคนอื่น สนแต่เลขตัวเองเป็นพอสันเด้เอ้า คือซื้อของผู้อื่นอยู่ล่ะติ ก็ซื้ออยู่นั่นล่ะ ของเขาเจ้ามันถูกเด้ นี่จังสิมา ของ ของปู่ เอาท่านผู้ชมเจ๊แดงสิเว้าสู่ฟังก็เห็นซ้ำนี้ก็เห็นแล้วล่ะเนาะ อัน ปู่วัด ตะกี้ปู่อัน วัดปู่อัน ปู่ธุดงค์ แต่ก่อนปู่ธุดงค์กับเจ๊แดงกับเพชรพารวยเป็นคนไปเปิดเป็นคนเป็นนำเสนอนำฮอดตั้งแต่เพิ่นอยู่เถียงนาเนาะค่ะเพิ่นบ่มีหม้องอยู่ตอนนี้ก็ได้ เพิ่นก็ไปอยู่ของเพิ่นสร้างเป็นวัดวาอารามห้องน้ำกับเพชรพารวยได้ไปเฮ็ดซอยเฮ็ดให้เงินจาก เอฟ ซี อันนั้นอันนั้นแน่ก็ซอยกันมาหลายทางเนาะ ไป ซื้ออันนั้นอันนี้ใส่เดี๋ยวนี้เป็นวัดเป็นวาโดยสมบูรณ์เจ๊แดงก็บ่ได้ไปจักเที่ยเป็นปีแล้วเด้บ่ได้ไปนั่นนะ เมื่อวานที่เจ๊แดงได้ยินข่าวมางวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวเดียวสี่สาม เจ๊แดงไปวัดไปโน่นไปนี่ก็เขาเจ้าเว้าเลขปู่มาให้เด้น่ะ ตัวเดียวแล้วให้สี่สาม งวดนี้เพิ่นให้มา หกห้าตัวเดียวว่าซั่นเด้หกห้าตัวเดียว ล่างเพิ่นบอกได้ว่าล่างพร้อมงวดก่อนก็บอกว่าล่างพร้อมว่าซั่นเด้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันบ่มีผู้ใดไปเฮ็ดคลิปเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมีลูกศิษย์มี เอฟ ซี เก่าเพิ่นส่งให้ทาง ไลน์ ทางใด วัดเพิ่นก็เติบโตเร็วๆเจ๊แดงบ่เข้าไปก็ได้แต่กี้ก็ได้เงินจาก เอฟ ซี นั่นล่ะซอยโน่นซอยนี่ เนาะทีนี้ เจ๊แดงบ่ได้เข้าไป แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นอยู่ทางในอำเภอสว่างน่ะมีเนาะค่ะ เพิ่นก็เอานี่ล่ะนี่มาให้เพิ่นก็มาสร้างวัดกับคนที่เคารพนับถือเพิ่นนั่นล่ะ เออสร้างได้ไวเนาะสร้างได้ไว เจ๊แดงก็บ่ได้ไปจักเที่ย ก็ไปก็ไปแต่จังหัน เออไปแต่มีบุญมีงานขึ้นไปเนาะเวลามีบุญมีงานจั่งขึ้นไปไปจังหันจังเพล ร่วมเนาะค่ะโดนแล้วบ่ได้ขึ้นไปได้ยินข่าวว่า สี่สามตรงๆตัวเดียวงวดก่อนนี้งวดนี้หกห้าตัวเดียวค่ะซึ่งมันตรงกับเลข ไอ้ลับวงในนี่เลยพอดีเลยเนาะค่ะเนาะ ตรงกันพอดีเลย ห้าหกหกห้าอย่าลืมว่ากลับนำเด้อค่ะหกห้านะ หกห้า นั่นล่ะก็เลยมาเว้าท่าน เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมเบิ่งท่านผู้ชมฟังสิมักนำกันบ่ ก็มันก็ตรงกับหลายคนเนาะของปู่บุญมีก็ให้มีหกห้าเนาะ มีหกห้าให้มาเออมันตรงกันน่ะ น่าจัดไว้เด้ค่ะ เจ๊แดงจองลอตเตอรี่ไว้แล้วสั่งไว้แล้วเอาให้ เอฟ ซี ไปแล้วค่ะให้ เอฟ ซี ไปแล้วแปดหก แปดห้าแปดเก้า เอาเบิดบ่มีเจ๊แดงเหมามามื้อนั้น บ่มีส่งไปเบิดแล้วยังอีกชุดใหม่มื้ออื่นมื้อแลงเขาจะมาส่งค่ะเนาะที่สั่งไว้หกห้ารู้สึกว่าเดือนจะกาวจะเหมาเอาเบิดแล้วมั้ง เออ เหมาเอาเบิดแล้วแต่ว่าเจ๊แดงบ่เป็นหยังสั่งทางกรุงเทพมาแล้วแล้วก็ แปดหก ก็สั่งมาแล้วแปดเก้าสั่งมาแล้ว สั่งนำแม่ค้าลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะ เนาะ ตัวมันคิดว่าตัวดังๆเนาะ หกห้าก็ให้ท่านผู้ชมไปแล้วที่สั่งครีมมา เบิดแล้วเอามาเอามาหลายใบเมื่อวานประมาณสามสิบใบให้ท่านผู้ชมไปเบิดแล้วที่ที่สั่งกับ ที่สั่งกับแม่น้องคำแพงเจ๊แดงก็เอาให้ใส่ให้แม่น้องคำแพงไปแล้วเนาะ ท่านผู้ชม เป็นละ สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแถมลอตเตอรี่อยู่คือเก่า ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด เจ๊แดง ก็หน้าดีหน้าสวยหน้ากระชับ หน้า อ่อนก็ไว้ริ้วรอยบ่มีก็ย้อนนี่ล่ะหกสิบสองปีรู้สึกว่าจะดีกว่าห้าสิบเนาะ โฆษณาลงไปเลยมันสิได้ขายเด้บ่โฆษณามันสิบ่ได้ขายเด้แม่นบ่ล่ะ เอาความจริงเนาะเอาความจริงมาเว้าสู่กันฟังนะหรือสิว่าเจ๊แดงเว้าบ่จริง นะ ใส่มานี่ปีปีที่สี่น่ะนะ หน้ากระชับฉับไว เทิงหน้าเทิงใจเทิงความเว้ากระชับ กระชับหลายความเว้าความเว้าหลายเปิดผู้ใหม่ความเว้าแฮ่งหลายให้ไปขายของผู้ ผู้ใดสิใช้เจ๊แดงไปขายของเจ๊แดงสิขายให้เด้อ ค่ะแคลเซียมแคแม็กเหลือเหลือ เหลืออันนั้น เหนือความคาดหมายไม่ใช่แคลเซียมธรรมดาเป็นเสริมนู่นเสริมนี่เสริมเสริมข้อต่อเสริมกระดูกเสริมเส้นเอ็นนะคะเนาะเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นแล้วก็แก้ปวดเก้าปวดกระดูก หายแล้วก็ ทุเลาเบาบางไม่บ่หายขาดแต่ทุเลาเบาบางแต่ว่าความลดบวมของเกาน่ะเกาสิบ่กลับมาบวมใหม่เจ๊แดงเคยเห็นอยู่บ้านเจ๊แดงนี่นะ เกาเพิ่นบ่คือบวมขึ้นมาอีกเลยค่ะ เนาะแล้วก็ยาสายตานี่ได้ขายดีเป็นเรื่องสิบสองออยพัดใครก็กินได้ใครๆก็กินได้เนาะยกเว้นเด็กนะคะเด็กอย่ากินเจ๊แดงว่ามันกำลังเติบโตอยู่แล้วเนาะ ค่ะ แล้วก็สบู่เจ๊แดงคนเดิมอ่า เจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆทางเพจด้วยนะคะทางเพจด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องทางนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ